One, two, three.
เรื่องป๋องแป๋งไม่ยอมนอน ตัวละครนะครับ ก็จะมีหนึ่ง พ่อมีลักษณะนิสัยใจดีตามใจลูก รักครอบครัว ตัวละครที่สองคือแม่ รักลูก ตามใจลูก ใจดี ตัวละครที่สาม ป๋องแป๋ง ลักษณะนิสัยนะครับ ก็อยากรู้อยากเห็น ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ รักพ่อแม่นะครับ เปิดมานะครับ ป๋องแป๋งไม่อยากนอน กอดหมอนไม่ยอมหลับ แม่ครับ ผมไม่ง่วงครับ นอนหลับเถอะคนดี อันนี้คือบทพูดของป๋องแป๋งนะครับ ป๋องแป๋งปวดฉี่ ป๋องแป๋งอยากนอนกอดพี่หมี พ่อครับ ผมอยากนอนแล้ว บทต่อมานะครับ ก็จะเป็นตอนป๋องแป๋งนอนแล้วนะครับ พ่อฝันดีนะคนดี ป๋องแป๋งนอนหลับฝันดี จบแล้วครับ